คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่อง คนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็นะ มาอยู่กับเกมอโรกของเรานั่นเองนะครับ กับช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะ หลายคนถามว่าแจ็คพอตไทม์คืออะไร ก็นะครับ มันเป็นกลุ่มนะ เอาไว้แจ้งเตือนเกมนะ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ามันไม่ได้ 100% นะ มันมีทั้งได้ทั้งเสียนะ บางคนนี่เข้ามาเพื่อหวังที่จะแบบว่ามันแตกแน่นอนอะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาผมก็ให้ทุกคนแบบใช้วิจารณญาณ <laughs> อะไรสักอย่างเนี่ยในการรับชมนะครับ ก็น้องสีนะแจ้งเข้ามาก็คือบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3:30 นะครับ ก็มีนะ PG ก็4เกมนี้อ่ะ PP นะครับ ในกลุ่มก็น่าจะยังเพิ่งเริ่มเล่นนะ ประมาณนี้นะครับ มันมีทั้งได้ทั้งเสียนะ ผมบอกไว้เลย โอ้ นี่อันนี้ก็ดูดีนะ ดูเพลิน โอเคคร่าวๆประมาณนี้สำหรับรอบนี้ผมจะมาเล่นอโหลกแล้วกัน เพราะว่าเสียไปวันนั้นนะ ลองมาแก้คืนหน่อยนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลุย มาครับผมทุนที่200นะ218 บาท ก็เบ็ด8ไปก่อนแล้วกันนะครับ
Okay.
คิว เกมนี้วันก่อนเสียไปนะครับผม รอบนี้ผมจะมาทวงบัลลังก์คืนนะ <laughs> ไม่รู้จะทวงได้หรือเปล่านะ โอ้โห แต่หลายคนนะครับบอกมาว่า ถ้ามันเข้าแล้วนะ นานมากหรือว่ามันจะเข้าแค่รอบเดียวนะครับ ต้องแบบดวงสุดๆไปเลยนะที่มันจะเข้าแบบ2 รอบ3 รอบอ่ะ ยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้ หลอกลวง 10 สวยไว2ตัว มา59 เจ โบลิ่ง ยังไงต่อ โอ้ย เอาดิ102 บาทนะครับ
Wow.
อุ๊ย เข้าทีเหอะ อุ้ยอย่างนี้พยอดขมองอิ่ม มาอีกสองหมุน ยังไง อุ้ยสวยอะไรเจ๊อย่างนั้นคิว คิวมาสวย10อย่างนั้น คิว ดีเฮ้ย โบบ้านะข้างในอ่ะ แต่มันมีไอ้ตรงกลางเหมือนมาจองสองนะ10มาเอ สวยโอ้โห134 เคมาต่อ คิวต่อ เจได้ Y 2ตัว โบ๊ะมา343 10ต่อเนื่องยังไง เฮ้ย เอากับมัน613 บาทนะครับ
ว้าว
เอาว่า ยังไง10อุ้ยไอ้โบลิ่ง ยังไงต่อ Q K สวย จัดจ้าน มา232 บาท
Okay.
ทีหนึ่ง10อู้วาย2ตัว ยังไงไอ้กีตาร์โอ้โหได้10ว่ะ โอ้ย427 บาทนะครับอุ้ยโอเคดูดี นะ1,418 บาทนะครับ
ว้าว
เอา เราจัด มา หลังจากนี้แหละคือการพิสูจน์ว่า มันจะเข้ารอบเดียวจริงหรอ เฮ้ย ยังไง80 ตังค์อะ คิว โอ้ โอ้โคตรเงียบ 10 มา J ได้ ยังไงต่อ 10J A มาสวย ต่อด้วยอะไร โอ้โห 63 บาทนะครับ เพิ่มเบ็ดไปนะ 70 เลย อุ๊ย Y 2ตัว สวยงาม 44 เฮ้ย 28 78 บาท 10โอ้ scatter 2ตัวนะเมื่อกี้อะ Y มา Q โอ้โหแก้ว J 10 Q มา โอ้ยได้ Q อ่ะ เฮ้ย 66 บาท โบบาเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้มี 1,600 นะ 1,600 1,700 อ่ะ อุ้ย มา 10 สวย ลุ้นนะครับ ให้เข้าอีกรอบหนึ่งนะ อุ๊ย รอบนี้แหละ โอ้ อ่ะ เทอร์โบไป ยังไง 10 J โอ้มาดี 84 บาทนะครับ ออโต้ 10 ที สวยไอ้โลก อู้ยเสียดาย โอ้โห เงียบ คิว โอ้โห มันก็ไม่ได้หลุดไปไกลนะ กับทุนที่เรามีนะ แต่ว่ามันก็ไม่เข้าหรือว่าจะโบ๊ะบ้าไปมากกว่านี้นะครับ J 10K ไงต่อ โอ้โห ยังได้ J แต่ตัวแพงๆแรงๆไม่ออกเลยนะ โอ้ย ตายแล้ว โอ้โห ไปกันใหญ่ ว้าวยับ มา เทอร์โบ เจ เฮ้ย ทำไมมันกระจิกกระจ้อยจังวะ จะเป็น5 บาท มา10 ที โอ้โห scatter เมื่อกี้บอกว่าทุนไม่ลดนะ <laughs> ตอนนี้เหลือ 1,400 ไอ้เชี่ย โอ้ ยังไง โอ้ ไป8เหมือนเดิม ในตำนาน แต่มันเข้าอีก ไว้2ตัว สวย 21 คิวมา เคต่อเนื่อง 54 บาท อุ้ย วาย2อุ้ยกีตาร์มา 64 บาทนะ ยังไง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ปิดเทอร์โบ ไม่น่าจะมีหวังนะ มันไม่ยอมเข้าเลยนะครับ ยังไงต่ออุ้ยเสียดายคิวอะ โอเค มาอุ้ยไอโลก อุ้ย เฮ้ย ถ้าได้10นะ ได้แล้วยังไงอะ มาครับผม โอเค30 ทีมา อุ้ยได้10สวยเจมา อย่างนั้นเอไหมอู้ หรือว่า30 ทีนี้เราจะพอละฮะ นะ ผมคิดว่านะ ครบ30 ทีนี้แหละ วันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ มันไม่น่าเข้าแล้วนะอู้สวย มาดี52เอา เจต่อคิวมาไหม 10 เจ เฮ้ย โบบะทีหลังเหรอ อุ้ยไว้สวย อุ้ย ไง 8 ทีเอ้ย อุ้ย10ยังได้10โอเค หมดจบ พอแล้วดีกว่านะครับนะผมไม่ต่อแล้วนะ อุ้ยมันเข้ารอบเดียวจริงอะ ถ้าแบบนี้นะครับ รอบหน้าผมคิดว่าผมจะลองเล่นเบ็ดสูงดูนะถ้ามันเข้ารอบเดียวอะ มันก็อาจจะมีโอกาสที่แบบฟุกนะ <laughs> ฟุกแบบโบ๊ะเข้ามาทีเดียวเลยนะครับผม แต่รอบนี้ไม่ไหวนะทุน200ได้มา 1,500 โอเคละพอกำไร 1,300 นะครับถือว่าเปิดหัวแรกของเฮ้ยเปิดดวงแรกของวันเราอ่ะ ดีนะ กำไรมากกำไรน้อยไม่เป็นไรนะครับขอแค่ได้กำไรนะผมคิดแบบนี้นะครับ อ่ะอย่างบางคนได้กำไร200กับเสีย200อ่ะ ใครจะอยากเสียใช่ไหม แน่นอนใครๆก็อยากได้นะครับ อ่ะก่อนจากผมฝากไว้หน่อยแล้วกันกับกลุ่มนะครับผม สำหรับกลุ่มแจ็คพอตไทม์ของเรานะหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ